อ่ะครับผมสวัสดีครับสวัสดี อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง สู้คนนะครับ อ่ะนะครับ มาสรุป สิบเก้าอาจารย์ดังนะครับ สิบเก้าอาจารย์ดัง นะครับที่แอดเขียนไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ จะเอาเลขวิ่งสรุปแบบเดียวกันกับลาวพัฒนานะครับ สรุปแบบเดียวกันกับลาวพัฒนาด้วยพี่น้องที่ สิบเก้าสำนักกันนะครับ เลขวิ่งแต่ละอาจารย์ มากี่แต้มมากี่ตัวชนกันแอดจะลงในนี้ ให้พี่น้องได้ดูควบคู่กันไปด้วยเด้อนะครับ อ่ะรอสักครู่นะครับ อ่ะครับผม ทั้งหมดนะครับมีอยู่สิบเก้าอาจารย์นะครับสิบเก้าอาจารย์ แต่ละอาจารย์จะวิ่งมาตัวไหน อ่ะมาดูกันเลยนะครับ ขยับมาด้านนี้นะครับ อ่ะมาด้านนี้นะครับจะได้เขียนถูก อ่ะไปกันนะครับ น้องอุ๋งหญิงนะฮะเลขทูบนะครับ จับได้หนึ่งเจ็ดสามนะครับหนึ่งเจ็ดสามน้องอุ๋งหญิงนะครับ เอาต่อไปนะครับมองไม่มีเลขวิ่งนะครับไม่ใช่เลขคำนวณเด้อนะครับไม่ใช่เลขคำนวณ ทีนี้ของเซียนวาปีปทุมนะครับอาจารย์ท่านต่อไป เซียนวาปีปทุมให้วิ่ง แอดจะรวมกันเลยนะครับบนล่างจะรวมกันเลยนะครับ ไม่แยกบนแยกล่างเด้อพี่น้อง เอฟ ซี จะรวมกันเลยนะครับบนล่าง เอารวมกันเลยนะครับ เก้านะครับ เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์นะครับ เก้ากับศูนย์ทานโทษนะครับตัวนี้ไม่ใช่นะ อ่าเก้ากับศูนย์ สองกับสามนะครับสองกับสามนะครับ เห็นไหมครับ แอดจะจับแต่เลขวิ่งเด้อ เลขจับคู่ หรือเลขเด่นให้พี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ นะครับ อ่ะแอดจะสรุปกันอย่างนี้เด้อพี่น้องพี่คงเข้าใจนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ของปู่สามแปดให้วิ่ง บนแปดวิ่งล่างห้าแอดจะรวมกันเลยนะครับบนล่างนะครับ วิ่งบนแปดวิ่งล่างห้านะครับ เน้นแปดสอง แปดสาม ล่างสามห้านะครับแอดจะอ่านตัวเด่นด้วยนะครับ ต่อไปปู ห้าเจ็ดแปด วิ่งบนแปดนะครับวิ่งบนแปด วิ่งล่างหกนะครับวิ่งล่างหก นะครับ เน้นบนแปดห้า แปดสาม แปดหกนะครับ อันนี้เลขฝันนะครับ <laughs> นะครับ ต่อไปครับเลขในตารางนะครับ โอ้เลข เด่นกำลังวันนะครับเลขเด่นกำลังวัน นะครับ เลขเด่นกำลังวันมาสองกับแปดนะครับ มาสองกับแปดนะครับสองกับแปดอ่ะเพิ่มไปแล้วนะครับ อ่ะชนกันแล้วสองสามอาจารย์นะครับสองสามตัว ตัวตัวเน้นหนึ่งแปดหกแปดนะครับ เอาทีนี้ชุด บนของพ่อแต้มนะครับ ให้วิ่งสี่กับหกนะครับ สี่กับหกนะครับ แอดจะรวมเลยนะครับบนล่างนะครับแต้มนะครับอ่าเลขวิ่งนะครับ เน้นนะครับสามหางของพ่อแต้มเจ็ดสี่เจ็ดหกห้าหกนะครับ อันนี้ชุดแรกของปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับให้วิ่งแปดนะครับ ให้วิ่งแปดชุดแรกที่ออกคลิปกัน อ่ะแปดมาแล้วมาลงไปแล้วนะครับ ส่วนเลขวงใน นะครับเซียนอเพนนะครับอาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับไม่ใช่อเพนนะครับ อาจารย์ต้นเศรษฐีเลขวงใน บนล่างนะครับจับคู่เลยไม่มีเลขวิ่งนะครับ นี่ถ้ามีเลขวิ่งอาจจะมาลงชนกันนะครับ ต่อไปเอาบอกเล่าจากหน่อย <laughs> เซียนกระบินนะครับเซียนกระบิน ให้วิ่งบนเก้ากับสี่วิ่งล่างสี่กับหนึ่ง นะครับเก้ากับสี่นะครับ สี่สองตัวนะครับ สี่สองตัวต้องอย่างนี้นะครับ เก้านะครับ กับหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เน้นบนเก้าสี่ เก้าศูนย์นะครับเลขสามตัวเก้าไอเจ็ดเก้าสี่ห้าเก้าศูนย์ ส่วนล่าง เน้นหนึ่งสี่สี่แปดนะครับ เลข ติดบนล่างเก้าสี่ห้านะครับเซียนกระบินนะครับ ต่อไป เรียกรับเฉพาะสายทหาร อันนี้ก็ไม่ควรพลาดพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ เนี่ยเป็นยังว่าเจ้าไทยอีกอยู่ <laughs> นะครับ มันติดปาก <laughs> อ่ะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันไว้นะครับ งวดที่แล้วเจ็ดเก้างวดก่อนๆนู้นเจ็ด ห้าเจ็ดงวดที่แล้วเจ็ดเก้าอ่าเก้าเจ็ดเก้างวดนี้ มาดูกันนะครับ สี่สองแปด สองเจ็ดแปดจะมากันไหม นะครับถ้ามาก็จวดจ้าดเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเอาแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับงวดที่แล้วเข้านะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เรียกรับสายสหารนะครับ เอาวันนั้นขึ้นไป หาแม่กรุงเทพนะครับ ได้มามอบพระป่ายอดแรกนะครับยอดแรกเอายอดแรกนะครับ หกห้าแปดห้าศูนย์นะครับยอดแรกนะครับ ต่อไปของอชมพู่งวดประจำวันที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ ให้วิ่ง บนเจ็ดกับเก้านะครับเจ็ดกับเก้า เพิ่มแต้มลงไปเจ็ดกับเก้า นะครับข้างล่างศูนย์ นะครับ นะฮะ ข้างล่างเน้นแค่สองศูนย์ตัวเดียวข้างบนไม่เน้นไอ้ไม่ไม่เน้นนะครับโอ้ยหัวไทยนะครับ <laughs> โอ้ยว่าเสียบุตรสาวบอไทยแล้วนะ <laughs> เอาต่อไปนะครับ ของปู่อ่าโคของแม่โคราช แม่โคราชด้วยพี่น้องคันบอกว่าว่าไทยกับอ่านเลยผู้เปลี่ยน แม่โคราช วิ่งบนล่าง แปดกับสองนะครับเพิ่มแต้มลงไปแปดสองกับแปดนะครับ อ่ะสองกับแปด เน้นเลขสามตัวแปดหกสองสองแปดห้า เปิดตัวใหม่ นะครับแม่โคราช แคปหน้าจอกันเอาไว้เด้อ ต่อไป เลขเด็ดในตารางนะครับไม่มีเลขวิ่งนะครับ ชื่นชอบตัวไหนจัดตัวนั้นได้นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ ต่อไปนะครับฝันเป็นจริง สีแดงจึงคืงเลยเห็นบ่ แปดศูนย์ แปดเก้า แปดหนึ่ง หน้ามาที่สุดก็คือแปดศูนย์กับแปดเก้านะครับ อันนี้ของแท้นะครับของแท้ อ่าของแท้นะครับ เขียนลงก่อนนะครับ ของแท้ อ่ะล้านนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปนะครับเจลังกาลสิน นะครับอาจารย์ลังกาลสินนะครับ หนึ่งกับห้านะครับ วิ่งบนหนึ่งกับห้า วิ่งล่างเก้าตัวเดียวนะครับอ้าวมาห้าแต้มแล้วนะครับเก้าชนกันที่ห้าแต้มแล้วนะครับบนล่าง ไม่แยกบนแยกล่างเด้อ ต่อไปเซียนวาปีปทุม วิ่งบนเก้านะครับอ่าเก้าเพิ่มมาอีกก็เป็นหกนะครับ วิ่งล่างสองกับสามนะครับ สองกับสามนะครับ ไม่มีตัวเน้นนะครับ ต่อไปนะครับล่างของพ่อแต้ม เจ็ดกับแปดนะครับ เพิ่มแต้มไปเจ็ด กับแปดนะครับอ้าวตีคู่กันมาแล้วครับ อ่านตัวเน้นด้วยนะครับแปดสาม แปดห้า แปดหกของพ่อแต้ม บนนะครับ ต่อไปปูสามแปดนะครับปูสามแปดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ปูสามแปดให้วิ่งแปดนะครับมาแล้วครับผมแปด ข้างล่าง เจ็ดนะครับเจ็ดกับเก้านะครับเจ็ดกับเก้าอ่ะเก้าบาเด่นแล้วที่นี่ ตัวเน้นให้พี่น้องซีแคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับ เวลาไม่มากนะครับ อันนี้อาจารย์สุยให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปพิจารณาดู อาจารย์สุยเลขเยอะนะครับ แต่เข้าทุกงวดนะครับเข้าทุกงวด อ่ะแปด สองกับแปดสองมาห้าแต้มแล้ว อ่ะแปดมาหกควบคู่กันมาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี วัดที่นี่ ต่อไปของปู่ศูนย์เจ็ด นะครับปู่ศูนย์เจ็ดวิ่งหนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ ล่างวิ่งสองตัวเดียวนะครับเห็นไหมครับ เน้นที่หนึ่งสามกับเก้าศูนย์นะครับ อ้าวต่อไปนะครับปู่บุญมีตาเสีย ปู่บุญมีตาเสียนะครับพี่น้องเด้อ เลขติดบน มีศูนย์มีสามมีหกนะครับ มีสาม มีหกมีศูนย์ ล่างมีเก้า กับศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์ พ่อจิตล้านแตกนะครับพ่อจิตล้านแตก อ่ะ ไปกันนะครับ พ่อจิตล้านแตกให้วิ่งแปดตัวเดียว อ่ะแปดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ แปดห้าเม็ดเดียวนะครับ ต่อไปนะครับแม่นางเงินล้าน นะครับแม่นางเงินล้าน จะช้านิดหนึ่งนะพี่น้องที่เพราะว่าแอดจะคัดเอาเลขวิ่งให้พี่น้องได้ดูกันไปด้วย นะครับ หนึ่งกับเก้านะครับ หนึ่งกับเก้า ล่างห้ากับหก ห้ากับหกนะครับ ทีนี้จะให้พี่ให้พี่น้องนับแต้มรวมกันด้วยนะครับ เอาแม่แหล่คนนอนนานะครับ ก็แม่แม่แหล่พารวยโอ้ยข้าโทษนะครับเด้อ อ่า ให้เลขสามตัวมาแต่แอดไม่ลงคลิปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แต่แอดได้ อ่าแคปหน้าจอได้เขียนไว้อยู่นะครับจะมาตรงเหมือนที่ อ่าพูดกันไหมนะครับงวดนี้ นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับวิ่งแปดกับสอง สองมาแล้วนะครับแปดมานะครับ อ้าวทีนี้มาสรุปกันสิบเก้าอาจารย์ นะครับ สิบเก้าอาจารย์เลขวิ่ง นะครับ เลขวิ่งนะครับ ชน บนล่างนะครับบนล่างไม่ปักหลักนะครับบนล่างไม่แยกบนแยกล่างนะครับเด้อ บนล่างกันเลยนะครับไม่ได้แยกบนแยกล่างให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าจะใช้เวลากันยืดยาวนะครับคลิปจะยาวเกินไปพี่น้องจะเบื่อหน่ายกันไปนะครับ ฉะนั้นอ่ะ มาดูกันนะครับ เด่นงวดนี้ นะครับเด่นสุดๆก็คือ เก้า รองแปด กับสองนะครับเห็นไหมครับ เด่นเก้ารองแปดกับสองนะครับแต้มมากนะครับ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเห็นกันเบิดบ่ อ่ะ เก้า เก้ามาเก้าแต้ม แปดมาแปดแต้มสองมาเจ็ดแต้ม นะครับ นอกนั้น มีศูนย์มาห้าแต้มนะครับแต่แอดไม่ลงเอาลงให้สามตัว เด่น ชนกันเก้าแต้มนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าแต้มเก้าอาจารย์ ส่วนแปดนี้ก็แปดนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นี้ก็เจ็ด เปอร์เซ็นต์ นะครับสรุปแล้วเด่นนะครับเด่น เด่นตัวเดียวคือเก้างวดนี้บนล่างกันนะครับ รอง เลขวิ่งรองคือแปดกับสอง เอาสายวิ่งจวดจ้าดฟาดเบิ่มด้วยพี่น้อง เอฟ ซี จับคู่นี้ก็ได้แปดอ่าเก้า เก้าแปดเก้าสองแปดสองลุยกันเลยนะครับ <laughs> อามาดูเลขจับคู่ที่ชนกันนะครับให้สองคู่สามหางให้สามหางสามคู่กันนะครับ อ่ะครับผมมาดูกันนะครับ จับคู่ที่ชนกันบนล่างนะครับ อ่ะ จับคู่นะครับ ชน บนล่างนะครับบนล่างกันเลยนะครับ แอดไม่ได้แยกบนแยกล่างเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ให้บนล่างกันเลยนะครับเลขที่ชนกันวันนี้ แอดจะคัดเอาตัวตัวเก้านะครับ ตัวเก้า แปดสองก็มาแรงเหมือนกันนะครับ แอดจะคัดให้อ่ะเอาไปนะครับ ที่ชนกันวันนี้ แปด เก้าติดเก้านะครับ เก้าสี่ และแปดสองนะครับที่ชนกันนะครับ อ่ะ วันนี้ บนล่างกันเลยนะครับ อ่ะสรุปสิบเก้าสำนัก เลขวิ่งมาแรงชนกันบนล่างเก้าตัวเดียว จับคู่เด่นชนกันมากที่สุด มีแปดเก้า เก้าสี่ แปดสอง ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้ รวยรวยเฮงๆพิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ